สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องเซลล์ของสิ่งมีชีวิตกันนะคะ เซลล์ประกอบด้วยอะไรบ้าง เซลล์ประกอบไปด้วย หนึ่ง สิ่งที่ห่อหุ้มเซลล์ ได้แก่ผนังเซลล์หรือ cell wall เยื่อหุ้มเซลล์หรือ cell membrane สอง นิวเคลียส นิวเคลียสประกอบไปด้วยเยื่อหุ้มนิวเคลียส นิวคลีโอลัส โครมาทิน สาม ไซโทพลาซึมประกอบไปด้วยออร์แกเนลล์หลายชนิด มีทั้งไม่มีเยื่อหุ้มและแบบมีเยื่อหุ้มหนึ่งชั้น เยื่อหุ้มสองชั้น แต่ละส่วนทำหน้าที่แตกต่างกันออกไป สิ่งที่ห่อหุ้มเซลล์ ผนังเซลล์หรือ cell wall พบเฉพาะในพืชที่ทำหน้าที่ให้ความแข็งแรงกับเซลล์ เยื่อหุ้มเซลล์หรือ cell membrane ทำหน้าที่เป็นเยื่อเลือกผ่านมีโครงสร้างเป็นฟอสฟอลิพิดสองชั้น นิวเคลียสทำหน้าที่สังเคราะห์สารพันธุกรรม โครมาทิน สาย ดี เอ็น เอ ที่ขดในนิวเคลียส ไซโทพลาซึมมีออร์แกเนลล์หลายชนิด ได้แก่ ไม่มีเยื่อหุ้ม ไรโบโซม ทำหน้าที่สังเคราะห์โปรตีน เซนทริโอลทำหน้าที่สร้างเส้นใยสปินเดิลในกระบวนการแบ่งเซลล์ ไซโตสเกลิตันทำหน้าที่ค้ำจุนเซลล์ เยื่อหุ้มหนึ่งชั้น ได้แก่ ไลโซโซม จะคอยทำหน้าที่ทำลายสิ่งแปลกปลอม แวคิวโอลจะคอยทำหน้าที่บรรจุสารต่างๆ เอนโดพลาสมิกเรติคูลัม ซึ่งแบ่งออกเป็น เอส อี อาร์ จะคอยทำหน้าที่สังเคราะห์สารพวกลิพิด อาร์ อี อาร์ จะคอยทำหน้าที่สังเคราะห์โปรตีน และกอลจิบอดี้จะทำหน้าที่บรรจุโปรตีน คัดโปรตีน และขนส่งออกนอกเซลล์ เยื่อหุ้มสองชั้น ได้แก่ คลอโรพลาสต์จะทำหน้าที่บรรจุคลอโรฟิลล์เพื่อสังเคราะห์แสง ไมโทคอนเดรียจะทำหน้าที่สร้างพลังงานให้แก่ร่างกาย ออร์แกเนลล์แบ่งออกเป็นเจ็ดชนิดคือ หนึ่ง เอนโดพลาสมิกเรติคูลัม แบ่งออกเป็นสองประเภทคือ หนึ่ง รัฟเอนโดพลาสมิกเรติคูลัม มีหน้าที่สังเคราะห์โปรตีนพบมากในเซลล์ที่ผลิตโปรตีนเยอะๆ เช่นตับ สมูทเอนโดพลาสมิกเรติคูลัม ทำหน้าที่สังเคราะห์ไขมัน สเตียรอยด์ ฮอร์โมนเพศ กำจัดสารพิษต่างๆ พบมากในตับ รังไข่ อัณฑะ ต่อมหมวก
สามไซโตสเกลิตันทำหน้าที่ค้ำจุนโครงสร้างของเซลล์มีอยู่สามประเภทคือ
สี่ไลโซโซมเป็นไขมันเซลล์ที่หลุดออกจากกอลจิคอมเพล็กซ์ ทำหน้าที่ทำลายสิ่งแปลกปลอมและเชื้อโรค
หนึ่ง ไมโครฟิลาเมนต์ ประกอบด้วยหน่วยย่อยคือโปรตีน
และกำจัดออร์แกเนลล์ที่เสื่อมสภาพ
พบใน
ห้า เพอรอกซิโซม ภายในบรรจุเอนไซม์ที่ทำหน้าที่กำจัดไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ซึ่งเป็นสารพิษให้กลายเป็นน้ำและออกซิเจน หก ไมโทคอนเดรียเยื่อหุ้มสองชั้น พบในพวกยูคาริโอต มี ดี เอ็น เอ และไรโบโซมเป็นของตัวเอง และ เจ็ด คลอโรพลาสต์ มีเยื่อหุ้มสองชั้น ใช้ในการสังเคราะห์ด้วยแสง อย่าลืมนะคะว่า เซลล์ของสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดก็ทำหน้าที่แตกต่างกันออกไป ตามประเภทของสิ่งมีชีวิตนั้นๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ